เข้าไปพูดไปเจรจากับผู้ใหญ่นะคะ ท่านอาจจะต้องใช้ความกล้าหาญ แต่จุดนี้อังคารกับดาวตัวตนของท่านเป็นดาวคู่ศัตรู ก็อาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของความไม่พอใจกันเป็นส่วนตัวหรือเรื่องของปากเสียง เรื่องของคำพูดความมั่นใจในตัวเองเกินไป หรือบางครั้งท่านอาจจะมองเห็นในเรื่องของผลประโยชน์มากเกินไปทำให้เจ้านายหรือผู้ใหญ่มองท่านในแง่เสียลักษณะแบบนี้ จุดนี้อาจจะต้องระวังเพราะดวงดาวมีทั้งดีทั้งเสีย แต่อังคารเล็งกับดาวพฤหัสก็เกิดเป็นดาวคู่สมพล มีกำลังได้ดีในเรื่องของการต่อรองการสนับสนุนสิ่งต่างๆนะคะ บางคนนะคะหากมีการเจรจาต่อรองเกี่ยวกับบ้านเกี่ยวกับรถเกี่ยวกับหลักทรัพย์ เนื่องจากอังคารเป็นดาวแห่งหลักทรัพย์ ท่านจะประสบผลสำเร็จได้ดีนั่นเองค่ะ ส่วนดาวพระศุกร์อยู่ในจุดนี้ไปจนถึง สิบห้า มกราคม ดาวศุกร์มหาจักร แน่นอนว่ารอบนี้ถ้ามีบริวาร